ใครเคยเป็นบ้างไหมคะว่าอยู่ดีโดน SMS ส่งข้อความมาแล้วหักเงินเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือรายเดือน อยู่ดีก็มีแล้วหักเงินเราไปเฉยๆ cancel แล้วยกเลิกแล้ว แต่เงินที่หายไปเราจะเรียกคืนยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบกันค่ะ แต่นะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเอาเงินคืน เราอย่าลืมนะคะ กดยกเลิกก่อนกดยกเลิกอันนี้จะมีทำคลิปไว้ตรงนี้สามารถลองเข้าไปดูกันได้นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหามี SMS แล้วเสียเงินสำหรับ SMS พวกนั้น ยกเลิกก่อนนะคะแล้วค่อยไปทวงเงินหรือว่าไปขอเงินคืนเพราะไม่งั้นถ้าสมมติคุณยังไม่ยกเลิกนะเราก็ไปขอคืน สมมติวันนี้มันตัด 10 บาทพรุ่งนี้มันตัดอีก 10 บาท เราขอวันนี้ 10 บาท เสียเวลาดังนั้น ยกเลิกให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยไปขอเงินคืนทีเดียวค่ะ ซึ่งการขอเงินคืนจากทาง True นะคะ ก็เท่าที่ research มามี 3 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะที่มีคนแนะนำก็คือว่าส่งเมลไปที่ voice นะคะ voc@truecorp.co.th แล้วก็ส่งเมลไปใช่ไหมล่ะคะ ก็เขียนไปว่าเรามีปัญหาอะไร เราอยากจะให้เขาทำอะไร ซึ่งตรงนี้ค่ะ เท่าที่จะไปอ่านเพิ่มเติมมานะคะ คือการส่งเมลให้ True เนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลา เสียเวลามาก บางคนเป็นแบบหลายวันยังไม่มีคนตอบเลย แล้วก็ขอเอกสารเยอะอย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชน หรือว่าอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกับบริการ ซึ่งแบบเสียเวลาก็เลยลองหาวิธีอื่น ดังนั้นก็เลยได้เป็นวิธีที่ 2 ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะสำหรับคนที่มี Account ของพันทิปค่ะต้องบอกว่าพันทิปบอร์ดเนี่ยพันทิป .com เนี่ยถือว่าเป็นที่รวมของ call center ดีๆ นี่เองค่ะ ถ้าเราไปตั้งกระทู้ปุ๊บว่าเรามีปัญหาอะไรนะคะ แล้วอย่างของ True เนี่ยเขียนไปเลยนะคะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับ True True เขาก็จะรับทราบแล้วว่ามันมีคนพูดถึงเขาในพันทิปแล้วครั้ง customer service เขาก็จะมาตอบแบบเร็วมาก แต่ประเด็นคือจะจำ user password ของพันทิปของตัวเองไม่ได้ เออลืมไปแล้ว ก็เลยต้องหาวิธีต่อไป ดังนั้นก็จะได้วิธีที่ 3 นะคะ ก็คือการคุยกับแชทบอทเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแบบโทรหา customer service บางทีโหกว่าจะต่อ 1 2 3 4 ของเขาเนี่ยโอ้เป็น 10 นาทียังไม่ได้คุยกับคน ดังนั้นเราก็แชทบอทแชททิ้งๆเขาไปค่ะ ตัวนี้ค่ะก็คือพอดีจะมีโหลดแอปของ True นะคะ True iService ขึ้นให้ดูหน้าแคปตัวนี้เลยค่ะ ก็แนะนำให้โหลดไว้นะคะ สามารถเช็คยอดเช็คอะไรได้จากในนี้นะคะ รวมถึงสามารถคุยกับบอทของ True ได้ในนี้ด้วยค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ พอเปิดหน้าขึ้นมาเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบชื่อนามสกุลค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเซียจะเอาที่แคปนะคะ ส่งให้ดูเป็นทีละขั้นตอนจะได้ทำตามได้ง่าย ๆ ค่ะ พอได้เข้ามาที่แอปแล้วนะคะ ก็กดที่ขวาล่างนะคะ ตรงสอบถาม True พอตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นแชทนะคะที่เราสามารถแชทกับเขาหรือว่าคลิกตามที่หัวข้อที่เขามีให้เลือกก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะ เราก็กดคลิกเข้ามานะคะที่บริการอื่นๆไอ้บริการอื่นๆเนี่ยจะเป็นไอ้จุดๆๆอันสุดท้ายนะคะ พอคลิกตรงนี้เข้ามาเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็มันยังไม่มีอะไรที่เราเลือกเราก็พิมพ์ไปนะอันนี้สรุปขั้นตอนวิธีการที่ทำอ่ะแล้วมัน work มาให้นะคะ ก็คือพิมพ์เข้าไปว่า SMS หลอกลวงค่ะตามนี้เลยนะ ต่อมาเขาก็จะมีให้เลือก 2 อัน ก็คือเราก็กดบล็อกเบอร์หรือ SMS จากมิจฉาชีพ แล้วเขาก็จะมีข้อความนู่นนั่นนี่มา ก็อ่านหน่อย แล้วก็ถ้าโอเคก็คือกดยอมรับไปค่ะพอหลังจากขั้นตอนนี้ที่ไม่ได้แคปมา เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมที่เราอยากจะส่งให้เขา เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตอบกลับมาหรือว่าโทรมาหาเราในหัวข้อนี้นั่นเองค่ะพอทิ้งข้อความในแชทบอทตัวนั้นไว้นะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยแหละก็อยู่ดีก็มีเบอร์โทรจาก call center ของ True นะคะ 1242นะคะเบอร์นี้เลยเขาโทรเข้ามาก็ถามว่าโทรมาจาก True นะคะแล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีปัญหาได้ SMS ที่มีเสียตังไป ตอนนี้เราเช็คให้แล้วคือว่า SMS ที่เสียเงินเนี่ยมีการยกเลิกแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะต้องทำรายการอะไรอีกเราก็บอกว่าเอ้ยเราต้องการเงินคืนนะไอ้ที่เราเสียไปตรงนี้เขาก็บอกว่าเขาเช็คนู่นนั่นนี่ให้แล้วแล้วเดี๋ยวเขาดำเนินการเรื่องการคืนเงินให้นะคะ ก็ถือว่าเร็วประมาณนึงแล้วกันเราไม่ต้องแบบเสียเวลาเราในการรอเขาแล้วเราก็ยังอยู่ในวันที่เราจำได้นะคะ ก็ถือเป็นขั้นตอนในการติดต่อการขอเงินคืนของ True ที่ค่อนข้างเร็วที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะก็ถ้าใครมีปัญหาถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าเจอปัญหาใดๆสำหรับการใช้เครือข่าย True เนาะลองสอบถามมาได้ค่ะเพราะว่าเจ๊ก็ใช้เผื่อมีปัญหาแล้วเคยแก้ไปแล้ว ถ้ามันแก้ได้เดี๋ยวทำคลิปมาอธิบายให้ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าสมมติใครทำแล้วมีประโยชน์ก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าแชร์ให้ใครแล้วเป็นประโยชน์กับคนนั้น ก็รบกวนแชร์คลิปนี้นะคะ ไปยังเพื่อนหรือว่าคนที่เราคิดว่าเขาดูแล้วมีประโยชน์ด้วยนะคะ